สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการถอดท่อ PVC นะครับ นี่ครับก็เป็นเกลียวนะครับ แต่ว่า ผมไม่มีประแจจับแป๊บนะครับ หรือประแจโซ่นะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเทคนิคครับ โดยที่เราจะใช้ เครื่องมืออย่างอื่นนะครับนี่ครับวิธีการทำนะครับ เราก็จะมีประแจนะครับ เป็นประแจปากตาย2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เราจับ ใส่ไว้แบบนี้นะครับ หรือจะคว่ำก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับเราก็เอาล็อกกันไว้แบบนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ก็วิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้ง ขันท่อ PVC นะครับ หรือขันท่อแป๊บ หรือพวก ตัว nipple ต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เท้าเหยียบนะครับ เพราะว่าไม่มีปากกาจับนะครับ ครับเหยียบเลยนะครับ ครับสอดเข้าแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการขันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพราะเขาจะล็อกแล้วก็ เกาะกันแน่นเลยนะครับ เราก็มีแรงนะครับที่จะกดแบบนี้นะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ถ้าเราไม่มีประแจจับแป๊บ ประแจโซ่นะครับ เราใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าเป็นชิ้นงานที่เรา ทำไม่บ่อยนะครับ หรือว่ามีแค่ ไม่กี่ชิ้นเราก็สามารถใช้ประแจได้นะครับ ตอนนี้ก็ออกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ